สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ พบกับอาจารย์เบลล่านะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะก็จะเป็นคำพยากรณ์ดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 คำพยากรณ์จะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มีคำทำนายดังต่อไปนี้ค่ะ เรื่องของการเงินและก็โชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้ปัญญาและความอดทนในการแก้ปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ เนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะมีภาระหนี้สินนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆ บ้านรถที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ทำให้ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะทำงานหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อย มีความเครียด อย่างไรก็ตามนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคู่ครอง งานต่างประเทศ หรือว่าได้เงินจากศาสนาการศึกษา ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังคงช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ เจ้าชะตานะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักงานค่ะ คุณจะใช้สติปัญญา และก็การเจรจา การเข้าสังคม ซึ่งจะทำให้คุณโชคดีและมีชื่อเสียงในสายงานค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียล การพิมพ์ งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ จะทำให้ได้เงินและประสบความสำเร็จ คู่ครองและหุ้นส่วนนะคะ ก็ยังให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาอย่างดี และก็ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้ทำงานร่วมกับคู่ครอง หรือมีหุ้นส่วนที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เจ้าชะตาช่วงนี้จะตัวติดกันกับคู่ครองค่ะ อาจจะเจอคู่ครองในเรื่องของงานนะคะ หรือได้คู่ที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ คู่เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ได้แก่ 14 15 19 49 69 และ 79 ค่ะ ฤกษ์มงคลเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันพฤหัสที่ 2 มกราคม 2568 ช่วงเวลา 7:23 น.ถึง 7:38 น.ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ดีค่ะ วันพฤหัสที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเวลา 6:55 น.ถึง 7:10 น.ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเวลา 10:44 น.ถึง 10:57 น.และช่วงเวลา 11:51 น.ถึง 12:03 น.ค่ะ วันศุกร์ที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเวลา 16:09 น.ถึง 16:22 น.และวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเวลา 16:04 น.ถึง 16:17 น.ค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งคำทำนายนะคะ เป็นเพียงคำพยากรณ์ดาวจรเท่านั้นค่ะ ซึ่งความแม่นขึ้นอยู่กับดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ อาจารย์ขอขอบคุณบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์นะคะ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมสนใจในการท่องเที่ยวทั้งในประเทศไทย ต่างประเทศ รวมถึงสนใจออกรอบกอล์ฟนะคะ สามารถติดต่อเข้ามากับทางรายการได้ค่ะ และอาจารย์ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ